ครับก็เป็นสิ่งที่โอได้แนะนำตั้งแต่ต้นนะครับเมื่อเราเข้ามาจนถึงหน้าวัดป่าแสงธรรมพรหมรังสีนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับโบสถ์ที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับโบสถ์นี้เราเรียกว่าโบสถ์สารพัดประโยชน์นะครับซึ่งใช้ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรมตลอดจนการบำเพ็ญเพียรภาวนาและหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะใช้ประโยชน์จากโบสถ์หลังนี้โบสถ์ยังไม่แล้วเสร็จนะครับด้านหลังของโออีก เยื้องๆไปก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวดนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับและด้านข้างๆหลวงปู่ทวดซ้ายและขวาที่เป็นหลุมอยู่นี้ก็จะมีการเติมน้ำให้เต็มนะครับจะเป็นการปรับภูมิทัศน์โดยรอบนะครับของวัดป่าแห่งนี้นะครับซึ่งยังต้องหาปัจจัยในการบูรณะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับให้สวยงามนะครับตราบนานเท่านานเพื่อที่ลูกหลานของเราชาวโคราชนะครับและชาวจังหวัดใกล้ใกล้เคียงนะครับจะได้นำสิ่งเหล่านี้นะครับมาสักการะให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัวต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมครับสวยงามมากเลยครับองค์หลวงปู่ทวดที่อยู่ด้านหลังของโอนะครับตั้งตระหง่านนะครับความสูงถึงสี่สิบเก้าเมตรนะครับหน้าตักถึงสามสิบแปดเมตรซึ่งตอนนี้นะครับ หลวงปู่ทวดซึ่งประดิษฐานณวัดป่าแห่งนี้ได้เสร็จสิ้นแล้วแต่ยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องการการบูรณะนะครับซึ่งในวันนี้นะครับโอจะพาท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์นะครับหลวงพ่อภูมิญาณสัมปันโนหรือที่ชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงพ่อเสือนะครับซึ่งท่านมีเมตตาจิตนะครับที่ท่านกรุณานะครับให้สัมภาษณ์กับทางรายการ ดี ที วี แวดวงพระเครื่องในวันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เอ่อโออยู่กับหลวงพ่อภูมินะครับญาณสัมปันโนนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าแสงธรรมพรหมรังสีนะครับตำบลปลูใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้มากราบนมัสการหลวงพ่อภูมินะครับหลวงพ่อภูมิได้เมตตาให้ทางรายการ ดี ที วี นะครับทีวีของชาวโคราชนะครับมาสัมภาษณ์หลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของวัดป่าแห่งนี้นะครับหลวงพ่อครับวัดป่าแห่งนี้แต่แรกเริ่มเดิมทีนี่ความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
แต่แรกเริ่มเดิมที วัดป่าแสงธรรม พรหมรังสี
ครับ
เป็นเนื้อที่ว่างเปล่าที่เขาไม่ต้องการใช้พื้นที่แล้วเพราะว่าเนื้อที่ถูกขุดลอกหน้าดินไปขาย
ครับ
ข้างนอก
ครับ
จนจนเหลือแต่บ่อลูกรังลึกประมาณสิบเมตร
อ๋อ อืมอืมอืมครับ
แล้วหลังจากนั้นชาวบ้านเห็นเรา
ครับ
มาธุดงค์อยู่แถวนี้พักอยู่ที่ต้นโพใกล้ๆวัดนี้ห่างประมาณสักสองกิโล
ครับ
ก็เกิดความศรัทธา ถามว่าท่านสร้างวัดได้ไหมเป็นบ่อ
อ๋อ ครับ
เราก็ ได้ไปถามครูบาอาจารย์
ครับ
หลวงพ่อพุทธานิโยวัดป่าสารวัน
อ๋อเมื่อตอนนั้นหลวงพ่อพุธยังไม่มรณภาพ
ยัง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 ไม่มรณภาพอยู่ที่วัดป่าสารวัน
อ๋อครับครับ ครับ
เราได้จำพรรษาที่วัดป่าสารวันอยู่กับหลวงพ่อพุทธานิโยเก้าพรรษา
ครับ
ก็ได้ไปจำพรรษาจังหวัดสตูลกลับมา
ครับ
ได้ไปอยู่ที่จังหวัดสตูล
อืม
ก็ได้ปลุกเสก พระให้ขุนพันธ์ ที่ศาลหลักเมืองพันธรักษ์ราชเดช
พันธลักษณ์ราชเดช อ๋อครับ
หลังจากนั้นท่านขุนพันธ์ราชเดช ก็ได้พระมาชุดหนึ่ง
ครับ
ให้ให้มาพระจตุคามแล้วก็มาแจกโยมก็หมด
ครับ
เราก็ไม่คิดว่าพระชุดนี้จะมีค่ามีราคาอย่างทุกวันนี้
ครับ
ก็หลังจากนั้นมากับจตุคามก็ดัง
ครับ
มีชื่อเสียง
ครับ
ในด้านวัตถุของขลังมงคลอย่างยิ่งสูงสุดของคนที่ชอบ
ครับ
แนวด้านเมตตามหานิยม
ครับ
หรือว่าด้านปลอดภัยคลาดแคล้ว
อืม
ก็หลังจากนั้นมาเราก็ได้ ถามหลวงพ่อพุทธานิโยว่าจะรับไหมบ่ออันนี้เพื่อจะสร้างวัด
ครับ
ท่านก็ได้บอกว่า ให้ท่านไปอยู่ได้เลย
ครับ
จะมีโยมศรัทธาแล้วก็สร้างเสนาสนะเองล่ะ
อืม โอ้ครับ
เราก็มีกรดอยู่อันหนึ่งบาทลูกหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่กับชาวบ้านเรื่อยๆมาภายในปีหนึ่งก็ได้ศาลา ได้กุฏิ
ครับ
ได้เสนาสนะเกือบครบหมด
ครับแล้วเอ่อเนื้อเนื้อที่ของที่วัดนี่ก็ขยายเรื่อยมาเหรอครับหลวงพ่อ ในตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีพื้นเนื้อที่ขนาดนี้หรือเปล่าครับกี่ไร่ก็ไม่รู้
เนื้อที่ ประมาณสามสิบแปดไร่แปดสิบสองตารางวา
ครับ
ขยายซื้อเรื่อยมาจากเนื้อที่เดิมมี สิบไร่เศษ
อืม
สิบไร่เศษ
สิบไร่เศษ
แล้วก็ซื้อซื้อขยายเรื่อยมา
ครับก็มีทั้งโยมถวายมาเรื่อย
แล้วก็ซื้อเรื่อย
อืม
ซื้อเพิ่มเรื่อยโยมถวายเงินมาเรื่อยคนละล้านคนละห้าแสนสามแสน
ครับ
หลังจากนั้น
ครับ
เราก็ได้ นา วัตถุสิ่งของจากโยมที่เขาบริจาค
อืม
แล้วก็ปัจจัยเพิ่มเติม
ครับ
แล้วก็ คณะศรัทธา
ครับ
อยู่กรมธนรักษ์มั่งของกระสาบมั่ง
ครับ
ของทัพภาคสองมั่ง
ครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษมั่งมามาทอดกฐินทุกปี
อืมครับ
แล้วก็ปีนี้
ครับ
มีกำหนดทอดกฐินในวันที่สิบหกตุลา
อืม
วันอาทิตย์
ครับ
ตั้งแม่ทัพภาคสองเป็นประธานทอด
ครับ
วันที่สิบหกตุลาเรียนเชิญ สาธุชนเจริญพรแขก ผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมทอดพิธี
ครับ
ผ้ากฐิน
ครับ
ทอดผ้าป่ากฐิน
อืม ครับ
เป็นผ้าป่าก็ได้
อืม
เป็นกฐินก็ได้
อืม
ในวันที่สิบหกตุลา
ครับเห็นว่าทางเอ่อดีทีวีก็เคยมาด้วย
เวลา ดีทีวีรู้จักคุณป้อมมาประมาณสิบกว่าปีแล้วล่ะ
โอ้ครับ
คุณป้อมได้ให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือตลอดมา
อืม
คุณป้อมเป็นคนใจดีมากไม่ว่าจะให้ช่วยเหลือในด้านทำป้ายหรือว่าในด้านโฆษณา
ครับ
ให้ให้ช่วยเหลือ
ครับ
ทุกสิ่งอย่างคุณป้อมไม่เคยขัดเลยคุณป้อม
อืม
ให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์กับวัดป่าแสงธรรมมาตลอด
ครับ
แล้วก็
อัธยาศัยดีน้ำใจกว้างขวาง
อัธยาศัยดี อัธยาศัยดี
อืม
แล้วก็มีงานทุกครั้งเนี่ยคุณป้อมจะจะมาพร้อมกับ บก.ข่าวช่องห้าแล้วก็รองผู้อำนวยการสถานีกองทัพบกช่องห้าพลโทกิติภูมิศรีฤทธิ์ แกเป็นกำลังหลักสำคัญที่จะ
อืม
ทำอะไรต่างๆแกจะมามาร่วมพิธีอยู่ตลอดซึ่งวันที่สิบที่ผ่านมา
ครับ
ก็ก็ได้ท่านพลโทกิติภูมิศรีวริศท่านพลตำรวจตรีศรีวรา
ครับ
และพันเอกสนธยาศรีเจริญเป็นผู้อุปถัมภ์เรื่อยๆมา
อืม
นอกจากกองทัพภาคสองแล้วยังมีทางกรุงเทพ ซึ่งไม่ได้กล่าวถึงยังมีอีกหลายท่าน
ครับ
ที่เป็นผู้ใหญ่ที่ปรึกษากรมธารักษ์
ครับ
คุณพจนีพรหมโรจน์ แกก็ก็มาร่วมพิธี
อืม ครับ
บ่อยครั้งมาก
ครับ
และเป็นเจ้าภาพทอดกฐินร่วมกับวัดมาตลอด
ครับ อืม
และทางวัดเรายังขาด อีกหลายอย่างที่ที่ที่จะต้องทำ
ครับ ที่จะต้องทำ
ที่ต้องทำ
ครับ
บันไดขึ้นหลวงปู่ทวด
ยังยังไม่แล้วเสร็จ
ยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ
แล้วก็ สถานที่ปฏิบัติธรรมใต้ฐานหลวงปู่ทวดยังไม่แล้วเสร็จ
ยังไม่แล้วเสร็จ
อุโบสถ
ครับ
ยังไม่ปูพื้นยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ
แล้วก็เรียนเชิญ
อืม
ญาติโยมผู้มีใจศรัทธา
ครับ
ผู้ที่ จะไปหากราบพระไหว้พระวัดวารามต่างๆก็มีที่นี่ที่หนึ่ง
อืม
ที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเป็นเป็น
อืม
ปูชนียสถาน
ครับ
ที่เหมาะสมควรกราบไหว้บูชาองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ องค์ใหญ่มากตอนนี้องค์ใหญ่ที่สุด
อืม ครับ ถือว่าที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก
แล้วก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
เป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดนครราชสีมา
ใช่ ใช่
อืม
เพราะเราได้สร้างด้วยกำลังศรัทธาไม่ได้เป็นเงินส่วนหนึ่งส่วนใดของผู้หนึ่งผู้ใด
ครับ
เป็นเงินส่วนรวมทั้งสิ้น
ครับ
พ่อค้าประชาชนพลเมืองชาวบ้านเรานี่แหละที่ร่วมกันสร้าง
อืม อืม อืม
ด้วยปัจจัยรวมๆแล้วก็ประมาณสามสิบแปดล้านเศษ
โอ้โหครับ
ก็ก็
ก็บังบังเอิญว่าไปเท่ากับขนาดหน้าตักพอดี
เท่าขนาดหน้าตักพอดี
ครับ
อ่ะ
หน้าตักก็สามสิบแปดเมตร
สามสิบแปดเมตรสูงสี่สิบเก้าเมตรสร้างสามเดือนเสร็จ
อืม ครับ
สามเดือนเสร็จ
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 ด้านหลังที่ตั้งตารางงานอยู่อย่างนี้ใช้ระยะเวลาเพียงเก้าสิบวัน
ใช่ เก้าสิบวัน
อืม
สร้างฐานสี่สิบวัน สร้างองค์พระสามเดือนเสร็จ
โอ้โห
ก็ก็ใช้เวลามากพอสมควรพอใช้กำลังคนประมาณร้อยกว่าคนพร้อมนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ก็มีท่านแม่ทัพภาคสองเป็นประธานในการวางแผ่นศิลาฤกษ์พลโทธวัชชัยสมุทรสาคร
อืม
พร้อม กับอรองแม่ทัพทุกท่าน และผู้การกรมทุกกรม
อืม ครับ
พลพัฒนา พันพัฒนา
อืม
ร้อยยี่สิบสามพันหนึ่งที่เป็นกำลังหลักเอาเครื่องมือเครื่องจักรออกมาช่วย
ครับ
ซึ่งช่วยช่วยมาตลอดเลยช่วยช่วยเหลือมาตลอด
ครับ ช่วยเหลือมาตลอดเลย
ฮะ
อ๋อแล้วอย่างวัสดุที่ใช้ทำองค์หลวงปู่ทวดนี่เป็นวัสดุอะอะไรหลวงพ่อเมตตาช่วย
เป็นเนื้อปูน ผสมนิล
ผสมนิล
เป็นเนื้อปูนผสมนิล
อ๋อ
ซึ่งนินนี่มีราคาแพงมากที่ที่งบประมาณในการสร้างแพงที่นิน
ครับ
นินเนื้อปูนผสมนิน
ครับตอนนี้องค์หลวงปู่ทวดได้เสร็จเสร็จสิ้นแล้วแต่ก็ยังเหลือภูมิทัศน์โดยรอบตลอดจนศาลาที่หลวงพ่อได้ได้บอกบุญญาติโยมเนาะศาลานี่จะใช้ประโยชน์ในด้านไหนครับ
หนึ่งเป็นอุโบสถในตัว สองเป็นวิหารในตัวศาลา
ครับ
สามเป็นศาลาที่ปฏิบัติธรรมในตัวศาลา
ครับ
หลังเดียวกันใช้ประโยชน์ได้สามอย่าง
ครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านญาติโยมทุกคน
ครับ
ได้ใช้สถานที่แห่งนี้ได้เลย
ครับ
ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวก็ได้ที่ไหว้พระ
อืม ครับ
ใช้ปฏิบัติธรรมก็ได้
ครับ
แล้วก็ใช้เป็นที่สัมมนาที่ประชุมให้ได้ใช้พื้นที่ได้ทั้งนั้น
อืม
อนุญาต
ครับต่อไปเมื่อเมื่อเสร็จเสร็จเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
ใช่
ไม่แต่เฉพาะชาวโคราชเนาะยังไปถึงประเทศไปถึงโลกของเราเนาะที่ชาวต่างชาติจะได้มาแวะเวียนจะได้มาเยี่ยมชมวัดป่าแสงธรรมพรหมรังสีเนาะหลวงพ่อเนาะ อืม
ก็วันที่เก้านะ
ครับ
เรียนเรียนเรียนเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาในเรื่องด้าน การปฏิบัติธรรม หรือในเรื่องด้านการกุศลต่างๆที่ ติดตามหรือว่าสนใจ วงการของท่านผู้ชมที่ชอบพระเครื่องซึ่งราคาไม่แพงมากชาวโคราชของเราได้เห็นองค์ใหญ่แล้วอยากได้องค์เล็ก
ครับ
ได้ไว้คล้องไว้แขวนก็มี
อืมใช่ใช่
คณะกรรมการได้จัดสร้างขึ้นมาองค์เล็กๆซึ่งเช่าก็ไม่แพงมากละร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทถึงหลักพัน
อืม ครับ
ก็ก็ตามราคาเนื้อว่านเนื้อผงเนื้อโลหะแผ่นยันแผ่นจานแผ่นดวงครูบาอาจารย์ท่าน
อืม
ได้จานได้อนุญาต จัดทำจัดสร้างขึ้นมาก็เราก็เก็บเอาไว้เป็นเป็นต้นแบบแล้วก็เอามาหล่อหลอมเพื่อจะให้ทุกท่านได้เป็นวัตถุมงคลได้คล้องคอ
อืม ครับ
เพื่อจะได้เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวสำหรับ ค้าขายเมตตาไปหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รัก
ครับ ครับ
ไปหาผู้หนึ่งผู้ใดผู้ผู้นั้นเมตตา
ครับ
สงสาร
ครับ
มีความรักใคร่
ครับก็นี่คือวัตถุมงคลที่ทำทางวัดทำขึ้นมาเพื่อ พูดง่ายๆก็คือตอบแทนน้ำใจที่ญาติโยมมาร่วมกันทำบุญแล้วก็เป็นการจองพระด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องส่วน
อืมเพราะว่า
ส่วนส่วนมากเราจะแจกแจกซะมากกว่า
อืม
เราจะไม่เห็นแก่ ประโยชน์ในการที่ว่าเป็นพาณิชย์ในการขายเราจะแจกญาติโยมเหลือนั้นก็จะเอาเป็น เช่าบูชาให้ให้ให้ได้ส่วนหนึ่งเป็นเป็นเป็นค่าเหรียญที่เราไปไปจัดสร้างจัดทำก็ต้องใช้เงิน
อืม ครับครับ
ส่วนหนึ่งไปไปทำไปสร้างก็ขอขอความอนุเคราะห์ขออ่าส่วนที่ที่เป็นเศษเงิน คงไม่แพงมากสองร้อย สามร้อยก็ได้มาจัดมาสร้างมาทำต่อซึ่งจะได้ให้เช่าให้บูชาได้ไปห้อยไปแขวนถ้าเราไม่ได้ทุนตรงนี้ไปแจกทั้งหมดเราก็ไม่มีทุนจะสร้างจะทำเหรียญมาให้ญาติโยม
ครับ ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เมตตาที่หลวงพ่อภูมิญาณสัมปันโนนะครับได้ ให้สัมภาษณ์ทาง ดี ที วี รายการแวดวงพระเครื่องนะครับรายการแวดวงพระเครื่องครั้งนี้นะครับเป็นการบอกกล่าวเล่าแจ้งถึงบุญกุศลนะครับท่านผู้ชมสนใจนะครับสามารถที่จะมาเที่ยวตามคำแนะนำที่โอได้เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับเรามาดูนะครับหลวงปู่ทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับความภาคภูมิใจของชาวอีสานนะครับแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโคราชเป็นความภาคภูมิใจของชาวโคราชนะครับพร้อมกันนี้นะครับโอก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับบอกบุญให้ท่านผู้ชมนะครับได้ช่วยกันมาเที่ยวที่นี่และได้มาร่วมกันทำบุญจัดสร้างหลายสิ่งหลายๆอย่างของวัดที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ดังที่หลวงพ่อภูมิท่านได้ บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับรายการแวดวงพระเครื่องนะครับก็ ถือเป็นความเมตตาของหลวงพ่อที่ได้ เมตตาให้สัมภาษณ์กับทางรายการ ดี ที วี แวดวงพระเครื่องครับ
เจริญพร
ครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญหารายได้ก่อสร้างโบสถ์พร้อมศาลาในหลังเดียวกัน เพื่อใช้ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และญาติโยม ก่อสร้างผนังประตูพื้นและห้องน้ำจำนวน สี่สิบ ห้อง เพื่อที่ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมได้ใช้ประโยชน์ จึงขอเชิญชวนมาร่วมทำบุญโดยมีวัตถุมงคลเป็นที่ระลึก ติดต่อสั่งจองได้ที่คุณโอพระเครื่องคลังพาซ่า ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง หก คุณอาร์ตโคราช ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด ห้า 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 หก เก้า คุณอ้วนโคราช ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สาม เก้า ร้านพระสวย ตลาดร้อยปีเมืองย่า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ด้านหลังของโอนะครับก็คือองค์พระศิวะนะครับไล่ไปเป็นองค์พระพิฆเนศและพระแม่อุมาเทวีนะครับโอยืนอยู่นะที่ตรงนี้นะครับตลาดร้อยปีเมืองย่านะครับในวันนี้เป็นนัดของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับเป็นนัดของตลาดร้อยปีเมืองย่านะครับรวมพลคนรักพระอีกเช่นเคยนะครับรายการแวดวงพระเครื่องนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ on air วันพฤหัสบดีนะครับสิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับวันเสาร์ หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาและในวันอาทิตย์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อคราวที่แล้วนะครับสองอาทิตย์ติดกันได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่เดอะมอลล์นครราชสีมาชั้นสามนะครับเป็นมหกรรมการประกวด อนุรักษ์นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับจัดโดยกองทัพภาคที่สองนะครับร่วมกับสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนัดวันซื้อวันขายนะครับตลอด